ตามแผนแล้วก็พวกเราก็ชนะมาได้แล้วก็ขอชื่นชมแคนาดาด้วยที่เขาแบบพยายามสู้กับเราแล้วก็ไม่ประมาททีมไหนเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นทีมที่เท่าไหร่ของโลกเราก็จะโฟกัสแค่ทีมเราเหมือนกันนะคะ
ก็ถือว่าอยู่ใน เกณฑ์ที่ค่อนข้างดีจากเมื่อวานนะจากวันก่อนนะคะ เหมือนเราก็พยายามเอาข้อผิดพลาดของวันก่อนมาแก้ไขในวันนี้ก็ถือว่าทุกคนทำออกมาได้ดีค่ะ
ทีมเราก็ค่อยๆแบบปรับกันไปให้มันดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ใช่ค่อยๆปรับไปเรื่อย
ก็อยากขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็คอยเชียร์พวกเรานะคะ ไม่ว่าเราจะแข่งดึกหรือแข่งเช้าแข่งขนาดไหนทุกคนก็ยังเป็นกำลังใจแล้วก็คอยส่งใจเชียร์มาให้พวกเรานะคะพรุ่งนี้ก็ยังมีอีกหนึ่งแมตช์ค่ะ ก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามพวกเราแบบนี้กันต่อไปเรื่อยๆนะคะ เราเลยนะคะ ในฐานะนักกีฬาก็จะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด จะพยายามเต็มที่กับทุกๆการแข่งขัน จะสู้
สู้ แล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องเกียวรีบหายไวๆนะคะแต่ที่จริงก็หายแล้วแต่ว่าเราก็เซฟไว้ก่อนเพื่อแมตช์ต่อไปอีกมีอีกหลายแมตช์
หายแล้ว
มากรู้สึกดีใจมากๆรู้สึก มันพูดไม่ถูกอ่ะเรา ดีใจดีใจ <laughs> ดีใจมากๆจริงๆค่ะก็ขอบคุณ โอกาสขอบคุณพี่ๆร่วมทีมนะคะขอบคุณที่แบบว่าช่วย ให้แบบหนูมั่นใจในตัวเองเยอะๆอะไรเงี้ยก็ขอบคุณพี่ๆแล้วก็เพื่อนๆในทีมนะคะที่แบบ support กันและกันนะคะ เราแบบเราสู้ด้วยกันแล้วก็เก่งมากๆเลยขอบคุณนะคะแล้วก็ขอบคุณ แฟนๆทางบ้านนะคะที่ส่งกำลังใจมาให้ตลอด ก็เชียร์กันต่อนะคะ
ก็สำหรับเกมวันนี้นะครับต้องขอชื่นชมนะครับนักกีฬาของเรา ในการเล่นนะครับพยายามที่จะเล่นกับบล็อกที่สูงใหญ่แล้วก็การตบที่ค่อนข้างหนักนะครับแต่เกมวันนี้เนี่ยเกมรับของเราค่อนข้างทำได้ดีนะครับแล้วก็การโต้กลับทำให้เราสามารถชนะในวันนี้ครับ ก็จริงๆด้วยความที่จริงๆเราอยากให้โอกาสเด็กๆนะครับได้พิสูจน์ตัวเองในเรื่องของเกมระดับตรงนี้เพราะว่าตัวเพียวเองอ่ะก็จริงๆก็เล่นได้นะครับแต่ยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่เราก็เลยต้องพักเขาก่อนเพื่อให้นักกีฬาเองเนี่ยได้ฟื้นฟูรวมถึงเขากลับมาจากยุโรปเขายังไม่ได้พักเลยนะครับก็ทำให้เรื่องของการเมื่อยล้าหรือการทำให้เรื่องของ performance ของเขาเนี่ยก็ drop ลงมามั่งนะครับแต่ก็ต้องวันนี้ต้องยอมรับว่าทุกคนในทีมนะครับรวมถึงทีมงานเราด้วยช่วยกันได้ดีมากครับผมในเรื่องของการต่อสู้ในวันนี้ครับ ก็ต้องให้นักกีฬารีบพักผ่อนฟื้นฟูร่างกายให้ดีเพราะว่าเป็นเกมที่หนักอีกเกมหนึ่งเพราะว่าอย่าง โปแลนด์เนี่ยครั้งล่าสุดเราเจอเขานะครับเราก็เล่นได้ยากมากนะครับเราแพ้เขา 3-0 ในชิงแชมป์โลกแต่ว่าปีนี้เขาก็มาดีเพราะฉะนั้นเราก็ต้องคงต้องทำการบ้านกันแล้วก็เตรียมพร้อมร่างกายเพื่อจะสู้ในพรุ่งนี้ครับ